นักท่องเที่ยวสาวสู่ผู้ประสบภัยที่แท้ทรูค่ะทุกคน สืบเนื่องจากเมื่อวานค่ะทุกคนค่ะ เมื่อวานเราเลือกพักที่ไอดินกลิ่นผาม่านค่ะ แต่เผอิญว่าพายุลูกใหญ่เข้าแฮงฝนตกบ่เซาเลยค่ะทุกคน พี่เจ้าของเพิ่นย้านไฟดับ เพิ่นเลยเป็นธุระรบกวน หาที่พักใหม่ให้เราและเสียค่าใช้จ่ายต่างๆ ในเรื่องที่มันจะได้เพิ่มขึ้นค่ะทุกคนค่ะบอกเลยว่าเจ้าของที่พักนี้คือเป็นคนที่มีความรับผิดชอบสูงมากๆเลยค่ะ และนี่คือที่พักใหม่ของเฮาค่ะทุกคนบ่กล้าออกชื่อเพิ่นดอกค่ะ เพราะว่าหยังว่าติย้านออกชื่อบ่ถูกย้านอายเพิ่นค่ะทุกคนค่ะ นี่คือหน้าเพจของเพิ่นทุกคนอ่านเอาเองเด้อ ที่พักเก่าดีแค่ไหนที่พักใหม่ใช้ไรกว่าเดิมค่ะ ทุกคนบอกเลยว่าในห้องนี้มีครบทุกอย่างค่ะเฟอร์นิเจอร์เฟอร์นิเจอร์มีโต๊ะมีตู้มีเตียงมีตังมีเบิดทุกอย่างมีทีวีมีโซฟามีกระจกมีห้องน้ำในโต๊ะค่ะทุกคนคือแบบมันดีมันเลิศมันเลิศที่สุดเดี๋ยวพาไปเบิ่งข้างนอกกันค่ะ และนี่คือบรรยากาศหลังห้องจากฟ้าหลังฝนค่ะทุกคนค่ะฝนเพิ่งเซาตกใหม่ๆบรรยากาศประมาณนี้หมอกประมาณนี้และที่สำคัญนี่เลยคือไฮไลท์ของห้องจ้า ถึงเวลาเสือหิวค่ะทุกคนค่ะรีวิวของจบลงไปเรามารีวิวหมูกระทะพร้อมกับบรรยากาศสวยๆกันดีกว่า นิ่งเป็นหลับขยับเป็นแหลกอันนี้มันเรื่องจริงค่ะทุกคนค่ะบอกเลยว่าเสือหิวฉันจะกินฉันต้องได้กินหมูกระทะป้าปุ๊หมูกระทุปูปะวันนี้ขอบคุณคนเลี้ยงด้วยนะคะ ทุกคนอาจจะสงสัยว่าผู้ใดเป็นคนเลี้ยงเธอกับแฟนเธอเลี้ยงเธอไม่ใช่นะคะ ทุกคนค่ะคนเสิร์ฟดำที่ยังมาเสิร์ฟเมื่อกี้นะคะ เป็นรุ่นพี่ที่รู้จักกันแบบห่างๆแต่พอกันเทื่อแรกพี่เพิ่นกะตั้งใจเลี้ยงแนวกินที่เห็นอยู่นี่พี่เพิ่นเลี้ยงทุกอย่างเลยค่ะทุกคนขอบคุณมากๆเลยค่ะ ในเมื่อเพิ่นเลี้ยงแนวกินเฮาแล้วบ่มีหยังตอบแทนเฮาก็จัดหนึ่งซิงเกิลไปให้จุกๆเลยค่ะ นี่แหละค่ะเจ้าว่าคนมักม่วนไปอยู่ไสก็ม่วนทุกคนค่ะนักร้องไปอยู่ไสก็เป็นนักร้องนักลำไปอยู่ไสก็เป็นนักลำขนาดไปไกลฮอดภูผาม่านปานนี้ก็ยังได้ไปร้องไปลำให้ผู้จัดการร้านฟังทุกคน ขออนุญาตว่ามาตอนเช้าเลยก็แล้วกันค่ะทุกคนค่ะบรรยากาศดีแฮงบอกเลยว่าเช้านี้คือหมอกแบบดีเวอร์หลังจากเฮาสู้กับงานมาตลอดทั้งปีทุกคนค่ะตื่นเช้ามาได้เจอกับบรรยากาศแบบนี้ สูดกับอากาศแบบนี้ จิบกาแฟเบาๆแบบนี้เป็นอีหยังที่ฟินที่สุดเลยค่ะ และต่อจากนี้เฮาจะมาแอบเป็นผู้หญิงเทสดีกันค่ะทุกคนในส่วนของ Everyday Look สำหรับวันนี้ค่ะทุกคนค่ะเฮาสิพาทุกคนไปขึ้นอุทยานภูผาม่านนำกันค่ะ ก่อนสิไปกินข้าวขออนุญาตแวะมาเก็บ feel หน้าคาเฟ่ให้ทุกคนเบิ่งกันค่ะ ที่พักตรงนี้นะคะทุกคนนอกจากจะมี feel ดีๆงามๆให้ทุกคนถ่ายรูปแล้ว และยังมีอาหารเช้าแสนอร่อยไว้ต้อนรับทุกคนพร้อมค่ะ และสาวๆหนุ่มๆคนไหนที่เป็นสายคาเฟ่สายถ่ายรูปสายกาแฟห้ามพลาดคาเฟ่นี้เด็ดขาดทุกคนค่ะ เพราะว่ากาแฟมันเข้มข้นมากรสชาติดีมาก และหม่องถ่ายรูปมุมถ่ายรูปเยอะแยะมากมายเลยค่ะทุกคน มองไปข้างหลังกระติดเขา มองไปข้างๆกระติดเขา มองไปข้างหน้ากระติดเขาทุกคนค่ะ เอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอมแล้วจังหวะนี้ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่สิพาทุกคนไปเที่ยวอุทยานค่ะ สิม่วนขนาดใดรอติดตามกันเลยค่ะสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย